สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการจับกระแสหุ้นนะครับ ประจำวันศุกร์ที่ สาม กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ครับ ก่อนอื่นเราไปดูภาพรวมตลาดหุ้นไทยกันก่อนนะครับ เมื่อวานนี้หุ้นไทยปิดไป หนึ่งพันเก้าสิบเอ็ดจุดหกเจ็ด จุด เพิ่มขึ้นมา ห้าจุดสามหนึ่ง จุด มูลค่าการซื้อขายนั้น สามหมื่นหนึ่งพันแปดร้อยสี่สิบแปดจุดเจ็ดหก ล้านบาท สัดส่วนของนักลงทุนนะครับ เมื่อวานนี้นักลงทุนสถาบันนั้นขายสุทธิออกมานะครับ สองร้อยยี่สิบเก้า ล้านบาท บัญชีบริษัทหลักทรัพย์ก็ขายเช่นกันครับ สามร้อยเจ็ดสิบสอง ล้านบาท แต่ต่างชาติซื้อเข้ามาเยอะพอสมควรนะครับ สี่พันเก้าร้อยห้าสิบสอง ล้านบาทครับ ส่วนนักลงทุนทั่วไปก็ขายออกไป สี่พันสามร้อยสี่สิบเก้า ล้านบาทครับ ทางด้านตลาดหุ้นต่างประเทศนะครับ ดัชนีดาวโจนส์เมื่อวานนี้ครับ ปิดไป หนึ่งหมื่นสองพันเจ็ดร้อยห้าจุดสี่หนึ่ง จุด ลดลงไป สิบเอ็ดจุดศูนย์ห้า จุด หรือ ศูนย์จุดเก้า ขออภัยนะครับ ศูนย์จุดศูนย์เก้าเปอร์เซ็นต์ NASDAQ เองก็บวกขึ้นมา ศูนย์จุดสี่ศูนย์เปอร์เซ็นต์ เอส แอนด์ พี บวกขึ้นมา ศูนย์จุดหนึ่งหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ส่วนนิกเกอิช่วงเช้านะครับ เปิดมาวันนี้ แปดพันแปดร้อยสี่สิบเก้าจุดหนึ่งเจ็ด จุด ลดลงไป ยี่สิบเจ็ดจุดหกห้า จุด หรือลดลงไป ศูนย์จุดสามหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ครับ ทางด้านราคาน้ำมันดิบล่วงหน้าใน เม็กซ์ นะครับ ยังคงปรับตัวลดลงต่อเนื่องครับ เมื่อวานนี้ลดลงไป หนึ่งจุดสองห้า ดอลลาร์ต่อบาร์เรลนะครับ หรือว่า หนึ่งจุดสองแปดเปอร์เซ็นต์ ปิดไปที่ เก้าสิบหกจุดสามหก ดอลลาร์ต่อบาร์เรล ค่าระวางเรือเองยังลดลงต่อเนื่องครับ เมื่อวานนี้ลดลงไป สิบเอ็ด จุด ปิดไปที่ หกร้อยห้าสิบเอ็ด จุดครับ โดยดัชนีดาวโจนส์เมื่อวานนี้นะครับที่ปรับตัวลดลงครับ ก็นักลงทุนยังคงระมัดระวังการซื้อขายนะครับ เพื่อรอติดตามตัวเลขการจ้างงานนอกภาคเกษตรในคืนนี้นะครับ ตามเวลาประเทศไทยนะครับ อย่างไรก็ตามครับ ดัชนีดาวโจนส์ก็ยังมีปัจจัยบวกนะครับ จากตัวเลขการว่างงานในสัปดาห์ที่ผ่านมาของสหรัฐที่ปรับตัวลดลงครับ ขณะที่ดัชนี NASDAQ ปิดในแดนบวกนะครับ เพราะได้ปัจจัยบวกจากผลประกอบการที่แข็งแกร่งของ ควอลคอมนะครับ ซึ่งเป็นผู้ผลิตชิปรายใหญ่ของสหรัฐนั่นเองส่วนราคาน้ำมันดิบนิวยอร์กนะครับที่ยังคงปรับตัวลดลงต่อเนื่องนะครับ ก็รับข่าวที่ทางการสหรัฐเปิดเผยความต้องการพลังงานในประเทศชะลอตัวลงนะครับ นอกจากนี้ตลาดยังได้รับแรงกดดันจากสต็อกน้ำมันดิบสหรัฐที่ปรับตัวพุ่งเกินคาดด้วย ส่วนตลาดหุ้นไทยครับได้รับเกียรติจากคุณชัยจิรเสวีนุประพันธ์นะครับ ผู้จัดการฝ่ายกลยุทธ์การลงทุนบริษัทหลักทรัพย์โนมูระพัฒนสินนะครับ บอกว่าตลาดหุ้นไทยวันนี้มีโอกาสเคลื่อนไหวในแดนบวกต่อจากเมื่อวานนะครับกรอบดัชนีระหว่างวันจะอยู่ในระดับ หนึ่งพันแปดสิบ ถึง หนึ่งพันหนึ่งร้อย จุด ซึ่งต้องจับตาปัจจัยจากต่างประเทศนะครับ โดยเฉพาะตัวเลขการจ้างงานของสหรัฐ รวมถึงการประกาศผลประกอบการของบริษัทจดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์ที่ทยอยออกมาในช่วงนี้ด้วยครับ กลยุทธ์การลงทุนนะครับ แนะนำให้ลงทุนหุ้นในกลุ่มถ่านหินโรงกลั่นนะครับ ส่วนหุ้นกลุ่มธนาคารแนะนำซื้อเมื่อราคาอ่อนตัวครับ โดยให้แนวรับอยู่ที่ หนึ่งพันแปดสิบ ถึง หนึ่งพันแปดสิบสาม จุดนะครับแนวต้านอยู่ที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อย จุดครับ และนี่คือทั้งหมดของจับกระแสหุ้นในวันนี้นะครับ ขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามรับชม พบกันใหม่ในสัปดาห์หน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ